สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะและนี่คือการรีวิวที่ละเอียดที่สุดนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้กะว่าจะทำเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาที่โชคชัย 4 นะครับ แล้วก็เรามารีวิวร้านนี้ลง TikTok นะครับ ก็คือร้านโคตรยำที่โชคชัย 4 ตอนแรกไม่ได้กะว่าจะทำ YouTube จริงๆนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติมันดี นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราเปิดคลิปหลังจากที่กินแล้วไปครึ่งหนึ่งแล้วเดินมาหยิบกล้องที่รถ แล้วก็มาเปิดคลิปนะครับ แล้วดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยถูกปากเรามากๆ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในร้านนะฮะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ ร้านนี้ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์จริงนะครับ แต่ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลนะครับ อยากจะให้ดูนะครับ อันนี้คือเราสั่งเมนูที่เป็น เอาเล่มเมนู อันนี้คือเมนูโคตรยำนะครับที่เป็น signature ของร้านเนี้ยแล้วก็กินไปแล้วประมาณหนึ่งด้วยนะครับหลังจากทำ TikTok เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาให้ดูเมนูนะฮะเล่มเมนู ก็จะเริ่มตั้งแต่เป็นราคาทั่วไปแบบนี้ยำแบบพูดอะไร เป็น ยำกุ้งสดยำกุ้งสุกนะฮะยำกุ้ง2โคตรนะครับก็คือใส่กุ้ง2อย่างนะครับราคา180 บาท เมนูยำตรงนี้นะฮะเป็นยำไข่แดงเค็มยำหมูยอหมูยอแดงไข่เค็ม แล้วก็ปูแล้วก็ไส้กรอกวัตถุดิบยำทั่วไปนะฮะ นี่นะครับมียำไข่แมงดามียำไก่ชั้นอ้อยนะครับยำปลาดุกฟูแล้วก็เป็นยำแซลมอนแบบนี้แล้วก็อันนี้ครับคือเมนูโคตรยำที่เป็น signature นะฮะ ราคาตรงนี้นะครับยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับหรือ VAT นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูเครื่องเคียงนะก็จะเป็นของทอด แล้วก็กากหมูแคบหมูนะครับแล้วก็เป็นขนมจีนข้าวสวยนะครับแล้วก็เครื่องดื่มแบบนี้ นะมาเริ่มใหม่กันอีกรอบนึงนะ คือน้ำยำเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เป็นแบบสูตรธรรมดาสูตรเข้มข้นแล้วก็แบ่งเป็นใส่ปลาร้ากับไม่ใส่นะฮะอันนี้เราเนื่องจากเป็นคนที่แบบไม่ได้สันทัดในเรื่องของการกินปลาร้าเนี่ยแต่ว่าวันนี้เราก็สั่งมาลองเหมือนกัน เริ่มจากโคตรยำเนี่ยจะเป็นน้ำยำสูตรปกตินะครับที่เวลาพอชิมเข้าไปเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับ ที่น้ำยำที่เนี่ยรสชาติจะไม่ได้กระโดดไปทางใดทางหนึ่งแต่ความเข้มข้นเนี่ย เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดขึ้นมา เท่าๆกัน นะครับเปรี้ยวกับเผ็ดจะเหมือนกับนำอย่างอื่นอยู่นิดนึงนะฮะแล้วก็วัตถุดิบนะครับบอกได้เลยว่าเมื่อสักครู่กินเข้าไปแล้วนะครับแต่ให้ดูอีกทีหนึ่งนี่คือ กุ้งสดนะครับ ที่เป็น ใครอยากชิมหลายๆอย่างนะสั่งจานนี้อันเดียวจบเลย นะฮะแล้วก็ เนี่ยบอกว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นกรอบนิดนึงนะครับแล้วก็เด้งๆหยุ่นๆจริงๆเมื่อกี้เรากินกุ้งสุกไปแล้วด้วยบอกว่ากุ้งสุกเขากรอบเด้งมากเลยนะฮะ แล้วก็จริงๆก็จะมี หอยแครงมีหมูยอมีไส้กรอกมีปูนะครับ กุ้งก็ให้มาแบบเยอะมากนะครับถ้าดูกระจายกระจายอะไรเงี้ยปูนะครับอยู่นี้เดี๋ยวเรากินปูที่หลังนะครับแล้วก็หมึกนะฮะเมื่อสักครู่ชิมหมึกไปแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูอีกทีหนึ่ง ใน YouTube เนี่ย หมึกเขากรอบ สดมากแน่น แล้วก็ตรงกลางมีความนุ่มแล้วก็แน่นนะครับ น้องเมย์ไปต่อไม่ถูกเลย
เปล่ารอแกเงียบ
ตอนนี้น้องเมย์กำลังพยายามทำช่อง YouTube ด้วยนะครับดังนั้นเวลาเราจะพูดเนี่ยคนหนึ่งก็ต้องเงียบ
รอ
บอกแล้วทำช่องเดียวกันก็หมดเรื่องหมดราวไป แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นยำปลาดุกฟูที่ตอนแรกมันจะมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับพอดีเป๊ะดังนั้นเขาทำปลาดุกฟูได้สวยมากๆเลยครับแล้วก็พับมาแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำยำที่เป็นสูตรเข้มข้นสังเกตนะครับปริมาณพริกอันนี้จะมากกว่าตรงนี้นะฮะ
ความหนืดด้วยนะพี่โอ๋ไม่เหมือนกัน
ใช่ความหนืดจะหนืดกว่า ปลาดุกฟูเป็นโพรงมันสวบๆ สิ่งที่สังเกตได้นะครับ ความเข้มข้นของน้ำยำสูตรธรรมดาสูตรเข้มข้นเนี่ยพออัปเกรดเป็นสูตรเข้มข้นเนี่ย ความเข้มข้นของเขาไม่ได้แปลว่าเผ็ดขึ้นหรือเค็มขึ้นอย่างเดียวแต่ทุกรสมันคือการ up level ขึ้นมาแบบคูณ 1.5 หรือคูณ 2 แบบนี้นะครับดังนั้นรสชาติเขาจะยังมีความกลมกล่อมในรสชาติอยู่ ส่วนนี้จะเป็นยำแซลมอนนะครับซึ่งมันจริงๆมันมีครบนะครับมันมาแบบพิซซ่าแบบนี้เลยนะครับเรากินไปแล้วประมาณหนึ่ง แล้วสิ่งที่อยากให้สังเกตนะครับ แซลมอนของ ที่นี่จะใช้แซลมอนเกรดซาชิมิลายสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำยำสูตรธรรมดาแต่ใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินเป็นซูชิ นี่คือซูชิแซลมอนนั่นเองนะฮะ
ในเวอร์ชันไทยไทยสไตล์
อีสานสไตล์
มีความสุข
ความจริงนะ หาได้ยากยำแซลมอนในร้านยำที่หั่นแซลมอนหนาแบบซาชิมิเลยแบบนี้แล้วได้กินรสชาติยำแบบนี้ที่เป็นความเข้มข้นแบบนี้มีสัมผัสวาซาบิขึ้นมานิดนึงให้มีถึงกลิ่นนิดหน่อยแต่ ความเข้มข้นขึ้นมาเยอะ ปลาร้าใส่ไปบอกได้เลยเป็นปลาร้าที่คลีนแบบเรากินได้คือถ้าปลาร้าที่เรากินได้เนี่ยถือว่าเป็นปลาร้าที่โอเคนะครับ คือคนไม่กินปลาร้าแบบเราก็กินได้ แล้วก็มาดูในบริบทของทอดบ้างนะครับจริงเยอะนะครับมาเต็มจานนะครับ ของทอดของที่นี่นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตไม่ว่าจะเป็นหอมเจียวที่อยู่ด้านบนหรือตัวหมูเองนะครับไม่อมน้ำมันนะฮะ กรอบกลมๆเลย นี่เราสามารถเอามาจิ้มแบบนี้ได้นะครับกินซอสไปเลย ได้อารมณ์ดีนะการเอาของทอดมาจิ้มน้ำยำอ่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับ ไงดีกินส่วนนี้แล้วกันนะฮะ กินเปล่าๆก่อนเนื่องจากมันถูกวางสักพักหนึ่งนะครับก็จะมีความนิ่ม นะฮะ แต่กลิ่นของทอดหอมพีคมากจริงอ่ะ จิ้มน้ำยำ ดีนะส่วนตัวชอบหมู มากกว่านะครับ แล้วก็ปูเนี่ยเขาใส่มาทั้งปูสดแล้วก็ปูสุกเลยนะครับ เดี๋ยวลองปูให้นะครับ2ตัวเนาะปูใส่มา2ตัวแล้วก็วัตถุดิบอื่นแบบนี้จานละ500ถือว่าไม่แพงนะ เขาละลายฟรีซมาได้ดีนะคือกินไปเนี่ยมันไม่มีความเป็นเกล็ดน้ำแข็งเหลืออยู่ มีแค่ความเป็น นุ่มๆวุ้นๆเท่านั้นเอง ไส้กรอกต้องชิมด้วยไหมชิมด้วยแล้วเนาะ เป็นไส้กรอกลมควันด้านนอกเหมือนกันนะ มีกลิ่นลมควันหนังกรอบนิดๆแล้วก็หมูยอนะฮะ นุ่มเด้งหอมหมูยอขึ้นมา ปูสุกขออนุญาตนะฮะ เราจะสามารถกินปูสุกแบบปูสดได้ไหม โอเคนะปูเนาะเนื้อหวานอยู่ ความสดใช้ได้เลย จบสั้นๆที่เท่านี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปหนึ่งที่ทำเพราะว่าอยากสื่อสารให้คนดูจริงๆว่าพอได้มาลองชิมร้านนี้แล้วเป็นอีกร้านหนึ่งที่เรารู้สึกว่า น้ำยำของเขาทำได้กลมกล่อมทุกรสชาติเนี่ยมันไม่มีอันไหนแบบกระโดดมากมายนะครับมีเปรี้ยวกับเผ็ดขึ้นมานำอย่างอื่นอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับหลายๆคนที่ชอบความกลมกล่อมไม่ได้หนักไปทางเค็ม ไม่ได้หนักไปทางหวานนะครับจะชอบน้ำยำที่นี่นะครับ แล้วก็สายแบบถ้าบางคนอยากกินปลาร้าแต่ว่าแบบเอ้ยไม่เคยลองกินมาก่อนนู่นนี่นั่นอาจจะลองจากที่นี่ก็ได้นะครับแล้วก็ ยำแซลมอนของเขาจะมีความใส่วาซาบิได้นิดนึงนะครับใครไม่ชอบวาซาบิบอกเขาได้เขาก็ไม่ใส่ได้เหมือนกัน นะครับราคาแต่ละเมนูบอกเลยว่าสมเหตุสมผลนะครับไม่เคยอวยร้านไหนอยู่แล้วสั่ง Grab ได้เหมือนกันเห็นเมื่อกี้ตั้งแต่มานั่งมี Grab มี Line Man ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับมีหลายสาขานะครับเราอยู่ที่โชคชัย4นะครับแล้วก็มีห้วยขวางมี ที่อื่นอีกนะครับลองเข้าไปในพิมพ์คำว่าโคตรยำใน Facebook ก็จะเจอสาขาอื่นเด้งขึ้นมาเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็เราก็ฝากตรงนี้ไว้เท่านี้ถ้าใครอยากสนับสนุนโอกับเมย์นะครับเราสองคนเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการลดน้ำหนักเฉพาะบุคคลทักเราเข้ามานะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับหรือว่าเป็น Facebook Fanpage หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเราได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอน 1 ทุ่มนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ กดกระดิ่งด้วยนะ
เดี๋ยวนี้